Vbac ถูกสร้างมาเพื่อช่วยคุณครับ อาจารย์เก่ง นายสัตวแพทย์นพกฤษ จันทิก ที่ปรึกษา Vbac ครับ ปัญหาของสถานพยาบาลสัตว์จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ ไม่รู้ว่าตัวเองคือมีปัญหาอะไร ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องหาให้ได้ว่าคุณมีปัญหาอะไร เพื่อที่จะไปหาวิธีการจัดการ หนึ่ง เริ่มที่ตัวผู้บริหารนะครับ จะต้องรู้ก่อนว่าหน้าที่ผู้บริหารคืออะไร ปกติหน้าที่ผู้บริหารเนี่ยจะมีอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็คือบริหารเพื่อให้สถานการณ์ปกติ อย่างที่สองก็คือการแก้ปัญหา แก้ปัญหาก็คือจากลบให้มันมาเป็นศูนย์ แล้วหน้าที่สุดท้ายก็คือการพัฒนานะครับ ก็คือจากศูนย์ให้เป็นบวกยิ่งขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาในสถานพยาบาลก็คือตัวผู้บริหารนั่นแหละ ไม่ได้วินิจฉัยโรค การวินิจฉัยโรคขององค์กรก็คือปัญหาองค์กรคุณมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง ปัญหาเรื่องของฝ่ายบุคคล ปัญหาเรื่องการตลาด ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องการบริหารจัดการ หลังจากนั้นน่ะคุณก็ควรจะต้องเริ่มในการแก้ไขในปัญหาหรือโรคนั้นที่มันเป็น นั่นแหละคุณถึงจะแก้ปัญหาขององค์กรได้ครับ หลายๆคนในฐานะที่เป็นเจ้าของกิจการและเป็นผู้บริหาร มักจะคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมน ฉันทำทุกอย่างได้ แต่จริงๆไม่ใช่เลยครับ แต่ละวิชาชีพมีความสามารถเฉพาะทาง ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณในฐานะผู้บริหารที่จะทำให้องค์กรของคุณหรือสถานพยาบาลสัตว์ของคุณเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนก็คือคุณรู้จักจับคนที่มีความสามารถเข้ามา แล้วคุณสามารถที่จะดูแลควบคุมเขาได้ให้ทำงานในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ อย่างเช่นในกรณีห้องแลบคุณมีคนที่จะมาทำแลบหรือเปล่า หลายต่อหลายครั้งที่เราเอาเครื่องมือตรวจแลบซื้อเข้ามา แล้วเราก็เข้ามาตรวจ เราก็ได้ผลค่าเลือดไป แต่เราไม่เคยเช็คเลยว่าค่าเลือดที่คุณได้นั้นน่ะ มันถูกต้องตามที่ควรจะเป็นหรือไม่ หรือในกรณีที่เราจัดคลังยา แต่คุณไม่เคยมีมือดีๆเลยที่รู้เรื่องการบริหารคลังยาเข้ามาจัดการ ก็จะพบว่าคุณมี dead stock อยู่เป็นหลักล้าน ประการถัดไปก็คือในเรื่องของระบบ ไอ ที หรือระบบซอฟต์แวร์ต่างๆ เราเลือกระบบที่หนึ่งถูก ถูกและดีไม่มีจริงนะครับ มันมีแต่ถูกและไม่ดี การที่คุณจะเลือกอะไรข้างหลายแหละที่จะเข้ามาบริหารจัดการเนี่ยนะครับ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะใช้อะไรอย่างไร ดังนั้นการที่จะพัฒนาโรงพยาบาล หรือบริหารโรงพยาบาลให้มันยั่งยืน นั่นแปลว่าอะไร คุณรู้ปัญหา คุณแก้ปัญหาได้ และคุณมีมือดีมาทำงาน แล้วคุณควบคุมเขาได้ นี่คือหลักการเบื้องต้นครับ